ก็คือพื้นที่เขากระโดงค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางคุณทรงศักดิ์เนี่ยนะคะ ก็รับมติคณะกรรมการกรมที่ดินที่ไม่เพิกถอนพื้นที่เขากระโดง แม้ว่าศาลฎีกาตัดสินให้เป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ถ้าหากว่ามีหลักฐานใหม่ก็สามารถมารื้อคดีใหม่ได้
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็พูดถึงกรณีพิพาทพื้นที่เขากระโดงค่ะ ระหว่างกรมที่ดินกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.
ทำให้ตัวเลขที่ยังมีอยู่ค้างอยู่ มาดำเนินการ
ซึ่งเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาทางกรมที่ดินได้ออกมติ
ให้เกิดความรวดเร็วขึ้นนะครับปีนี้ก็ เราส่งเจ้าที่เนี่ยตำรวจไป
ของคณะกรรมการตรวจสอบที่ตั้งขึ้นตามมาตรา
ตามกฎหมายนะฮะ
หกสิบเอ็ด
ประมาณแปดแปดหมื่น
ให้สั่งไม่เพิกถอนโฉนดเขากระโดงไปให้เป็นของการรถไฟนะคะ
แปลง ทั่วประเทศนะ มีในส่วนที่ ทุกจังหวัดเนี่ย
ซึ่งคุณทรงศักดิ์บอกว่า
ประมาณสัก
ส่วนตัวเนี่ยมองว่ายังมีรายละเอียดที่หลายคนยังไม่รู้นะ
เพื่อความมั่นคงของจังหวัด
จะต้องทำการพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ออกมานั้นครอบคลุมทุกคนหรือเปล่า หรือว่าครอบคลุมเฉพาะคู่ความกันเองค่ะ แล้วก็มองว่าน่าจะมีแผนที่บางตอนที่หายไปด้วย ซึ่งแผนที่ที่นำมาแสดงดูแล้วเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็มองว่าน่าจะมีความขัดแย้งกันเราได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด ซึ่งพิจารณาไปแล้วว่ากรมที่ดินยังไม่ได้เพิกถอนโฉนดพื้นที่เขากระโดง แต่ก็ไม่ได้ตัดสิทธิการรถไฟนะคะ แต่เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นค่ะ เพราะว่าการรถไฟยังไม่มีหลักฐานชัดเจน ที่จะทำให้คณะกรรมการสามารถเพิกถอนได้ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของการรถไฟที่จะไปฟ้องร้องตามกฎหมายต่อไป
เอาแต่เรื่องนี้น้องแอนคุณผู้ชมก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกาเป็นที่สิ้นสุดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือศาลฎีกาพิพากษาว่าพื้นที่เขากระโดงเนี่ยต้องเป็นของการรถไฟใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ทางคุณทรงศักดิ์ก็บอกว่าถ้าไปอ่านดีๆแล้วเนี่ยจะเจอว่ามีฎีกาทับฎีกาอยู่เสมอ ถ้ามีโอกาสที่มีหลักฐานใหม่เข้ามา
ตำรวจไปเจอตำรวจ
เพื่อให้เกิดความรอบคอบและเป็นธรรม
ความจริงทำทุกปีนะฮะแต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่
แต่จากการพิพากษาเนี่ยก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ถ้ามีหลักฐานใหม่ก็สามารถที่จะรื้อคดีมาได้
เราพยายามเร่งรัด นะครับมาทำให้ตัวเลขที่ยังมีอยู่ค้างอยู่ ให้เกิดความรวดเร็วขึ้นนะครับปีนี้ก็
คราวนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าเอ๊ะพื้นที่เขากระโดงเนี่ยนะคะมีการถือครองที่ดิน
เราส่ง เจ้าที่เนี่ยตำรวจไป ตามกฎหมายนะฮะ ประมาณแปดแปด
จากคนในตระกูลชิดชอบด้วย
ก็ประเด็นเนี้ย
ประเทศนะฮะ
เรื่องมันเกิดขึ้นมาในที่ประชุมสภา
ในส่วนที่ ทุกจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ไงฝ่ายค้านเขาหยิบยกเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจไงครับ
ในส่วน
อืม นั่นแหละก็เลยทำให้คุณทรงศักดิ์ก็บอกว่าการได้มาของที่ดินเนี่ยมองว่า
วันนี้ก็มอบนโยบายนะครับ
ได้มาตามประมวลกฎหมายที่ดิน มีสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่แล้ว
เจ้าที่ต่างๆเนี่ยลง
แต่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนั้นอันนี้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ
ที่เราด้วยความรอบคอบความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ระวังเรื่องของ เรื่องของการ เรียกรับผลประโยชน์อะไรทั้งหลาย
เรื่องนี้ก็ต้องไปถามรัฐมนตรีมหาดไทยค่ะอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วย
ความจริงก็ ที่ผ่านมาก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าเรา ไป ครับเพราะว่า
ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
โดยเฉพาะยิ่งข้าราชการทราบดีว่า
โดยบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามระเบียบ
เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนการลาออกของอธิบดีกรมที่ดิน
ประชาชนทั่วไป น่าจะ
คุณอนุทินบอกว่าเขาต้องการจะไปดูแลสุขภาพภรรยา ตอนที่ท่านมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของกระทรวงมหาดไทยใหม่ๆเนี่ยได้ยับยั้งใบลาออกไป สองสาม ครั้งแล้วนะ
อื
ดังนั้นกระแสข่าวที่บอกว่าท่านอธิบดีกรมที่ดินลาออกเพราะว่ามีกรณีข่าวนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
อ๋อไม่ใช่ที่ว่าให้อธิบดีลุยเรื่องนี้ไปเลยงั้นผมออกดีกว่าผมไม่กล้าลุยอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ค่ะแต่อยากจะไปดูแลภรรยาพยายามระงับแล้วว่าอย่าลาออกแต่ว่าท่านยังคงยืนยันนะคะว่าจะต้องลาออกและอธิบายถึงความจำเป็นด้วยแล้วก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่ากรณีนี้ไม่มีการฟอกขาวเพราะว่ากรมที่ดินตั้งคณะกรรมการตามมาตรา
อ่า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  ครับ ครับ
หกสิบเอ็ด ค่ะมีคำสั่งศาลปกครองให้ร่วมกันตั้งกับการรถไฟซึ่งกรรมการชุดนี้ตั้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยยังเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่เลยนะคะก็คงจะมาสั่งการอะไรในกระทรวงมหาดไทยไม่ได้การตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการและไม่ใช่อำนาจของรัฐมนตรีค่ะ ในขณะที่อธิบดีกรมที่ดินนะคะนายพรพจน์เพ็ญพาสก็พูดถึงในเรื่องของที่ดินส่วนนี้เขาบอกว่ากรมที่ดินทำอยู่สามส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คือทำตามคำสั่งศาลปกครองส่วนที่สองทำตามกฎหมายไม่มีส่วนใดใช้เรื่องดุลพินิจและส่วนที่สามทำไปตามข้อเท็จจริงในพยานหลักฐานและกฎหมายที่ชัดเจนตรวจสอบได้ทั้งหมดนะคะส่วนที่ถามว่ามีผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยอยู่ในพรรคภูมิใจไทยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการฟอกขาวหรือเปล่าอธิบดีกรมที่ดินค่ะยืนยันว่าดำเนินการมาตั้งแต่ก่อนที่คุณอนุทินจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยซะอีกนะคะและการตั้งกรรมการก็มาก่อนเช่นเดียวกันการหาหลักฐานก็ทำมาโดยตลอดก็ยืนยันว่าเป็นไปตามคำสั่งศาลปกครองข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายส่วนพยานหลักฐานเนี่ยไปไม่ถึงจริงหรือเปล่านั้นทางอธิบดีบอกว่าเรื่องหลักฐานเนี่ยการอ้างสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือประชาชนก็ต้องมีหลักฐานทางกฎหมายที่ยืนยันว่ามีสิทธิ์ในที่ดินนั้นๆค่ะ